สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันจันทร์นะครับที่ ยี่สิบหก นะครับเดือนกุมภานะฮะวันนี้มีเรื่องงามยามดีครับในเรื่องของการตัดสินใจเรื่องสำคัญนะฮะ ยื่นเอกสารสำคัญนะครับ ยื่นบัญชี ยื่นภาษี ยื่น ทำวีซ่านะฮะหรือว่า จดทะเบียนนะครับจดทะเบียนบริษัทจดทะเบียนสมรสหรือว่าจดทะเบียนนะครับเปลี่ยนชื่ออะไรก็ได้นะฮะอะไรที่เกี่ยวข้องกับเอกสาร หนังสือนะ ใดๆก็ตามที่เราต้องการนะครับเนี่ยฮะทำได้อย่างที่บอกมาสักครู่ครับว่าถ้าตัดสินใจ เรื่องสำคัญสำคัญของชีวิตกันนะฮะ บางคนแบบ ตัดสินใจจะอยู่จะไปดีนะครับจะลาออกหรือว่าจะจะออกไปนะฮะหรือว่าอยากจะไปทำธุรกิจส่วนตัวนะฮะ เป็นวันที่ต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญก็ใช้วันนี้ได้ครับมันจะมีเหตุผล ประกอบในการที่จะเลือกในสิ่งที่ดีที่สุด นะครับของวันนี้นะฮะของสถานการณ์นั้นๆนะครับโอเคนะครับแล้วก็ เรื่องที่เกี่ยวข้องเกี่ยวข้องนะฮะกับเรื่องของการจัด เคลียร์งานนะครับ สั่งงานนะครับ สั่งเรียกว่าสั่งของกันนะฮะบางคนอาจจะเป็นวันการสั่งของ เข้าร้านอ่าบางทีแบบสั่งทีละเยอะๆนะฮะ ก็หาจังหวะในการสั่งของกันนะครับ เออจริงๆนะพูดถึงเรื่องของการสั่งของ บางที มันก็มีนะครับบางคนก็ต้องสั่งล็อตทิ้งเป็นแสนเป็นล้านอะไรนะฮะ หาจังหวะในการสั่งของได้ตรงจังหวะเนี่ยบางทีราคา มัน save ได้เยอะเหมือนกันนะฮะสมัยก่อนผมเคย ตอนทำก่อสร้างนะฮะเคยสั่งอิฐมาล็อตใหญ่ครับโอ้โหเยอะมากครับ หลายๆแสนนะฮะแล้วสั่งใช้ฤกษ์แบบนี้นะสั่งปุ๊บนะฮะแล้วรู้เธอฤกษ์มันดีด้วยกันก็สั่งไปนะฮะ ปรากฏว่าอีกวันหนึ่งอยู่ๆก็ราคามันขึ้นขึ้นปรี๊ดเลยนะฮะ save ได้เกือบ สี่ห้าหมื่นเนี่ยเยอะนะฮะบาทนะฮะก็โอเคนะครับมันเป็นจังหวะของมันนะมันก็ดีอะไรสักอย่างหนึ่งกันนะฮะไม่ใช่ดีเรื่องราคา ก็ดีเรื่องคุณภาพที่มาส่ง หรือดีเรื่องของของแถมอะไรก็ตามนะนะฮะก็เลยเอามาแตกให้ฟังว่า มันมีประโยชน์อะไรได้บ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องต่างๆเราที่พูดนะฮะมันก็เกิดประโยชน์ในมุมต่างๆมันอาจจะไม่ใช่ประโยชน์แค่ทางเดียวที่เราเห็นนะฮะมันเป็นประโยชน์ได้หลากหลายอย่างนะครับโอเคนะฮะแล้วก็คุยผู้คุยกับผู้ใหญ่หัวหน้า ผู้บังคับบัญชานะครับท่านที่สำคัญสำคัญนะครับในเรื่องของการงาน รวมถึงเรื่องของการเจรจานะครับ เจรจาซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนโน้มน้าวใจใครครับถ้าสมมติเป็นเซลล์หรือบางทีจะคุยเรื่องสำคัญนะกับคู่ค้าคู่เจรจา ก็ใช้วันนี้ได้นะฮะมันก็จะมีความสำเร็จนะครับในการคุยหรืออย่างน้อยคุยแล้วมีความราบรื่นขึ้น เขาซื้อของเรานะฮะหรือมันอาจจะเป็นการเจรจาแบบวินวิน ดีทั้งคู่นะครับ ไม่ใช่ว่าเจรจาผลประโยชน์ คือเป็นเรื่องที่เราได้เปรียบอย่างเดียวนะครับ ทำการค้าเราหวังว่าเราจะได้เจรจาแล้วเราได้เปรียบอย่างเดียวนะฮะมันก็ โตไม่ค่อยโตไปไม่ได้ไกลนะฮะมันต้องหาวิธีที่ วินวินด้วยกันทั้งคู่นะครับเพราะมันจะได้มิตรมิตรดีๆมันก็อยู่กันได้ยาวๆทำการค้ามันก็ รู้สึกว่าต่างคนต่างมีความสุขร่วมกันนะครับโอเคนะต่อมาครับเรื่องของเลขและสีมงคลครับมีดังนี้ฮะ เลขแรกครับที่ใช้ได้ใช้ได้ดีพิเศษนะครับคือเลขเจ็ดนะครับ เริ่มที่เจ็ดนะฮะต่อมาคือเลขสองนะฮะ ต่อมาคือเลขสี่นะครับ เลขสุดท้ายนะฮะคือเลขเก้านะครับ แล้วก็เลขที่ไม่ถูกโฉลกวันนี้คือเลขศูนย์นะฮะ สีที่ถูกโฉลกครับวันนี้มีสีแรกคือ สีเขียวนะครับสีต่อมาคือสีม่วงครับสีต่อมาฮะคือสีดำ สีสุดท้ายนะครับที่ใช้ดีพิเศษนะฮะคือสีชมพูนะครับส่วนสีที่ วันนี้เรื่องเลี่ยงหรือมักไม่ค่อยใช้คือสีน้ำตาลนะฮะน้ำตาลนะครับแดงใช้ได้นะฮะโอเคนะครับ เราต้องเลือกซ้ายขวาวันนี้เลือกซ้ายครับฝั่งซ้ายด้านซ้าย เลี้ยวซ้ายนะครับอะไรก็ซ้ายซ้ายซ้ายไว้นะครับ ถ้าจำเป็นต้องเลือกนะแต่ถ้าปกติคุณก็ใช้ วิถีเส้นทางอะไรต่างๆนะตาม ธรรมชาติที่เราควรจะเป็นควรจะทำนะครับคุณต้องเริ่มจากธรรมชาติก่อนนะฮะวิถีธรรมชาติที่ปกติเราต้องทำเราต้องคิดเราต้องใช้เวลาแล้วก็ต้อง ดำเนินการแบบนั้นแบบนี้นะฮะ ต้องเป็นธรรมชาติก่อนแต่ถ้าจะเป็นต้องเลือกนอกเหนือจากปกติ แล้วคิดไม่ออกก็ค่อยมาใช้นะครับวิธีของการเลือกด้วยดวงชะตานะครับโอเคนะฮะ แล้วก็นะครับนี่ฮะคลิป สี่ราศีฮะ อดทน อันนี้เอาเรื่องกันนะ รับแรงกดดันชีวิตนะฮะ ได้ดีเยี่ยมโอ้โหแบบเรียกว่า เจอแรงกดดันอัดหนักๆนะฮะชีวิตเหมือนกับขอซ้ำกำซัดนะฮะสมัยก่อนใครเคยดูหนังเรื่องโอชินไหมฮะ ก็เรียกว่าแต่มีตัวตนจริงนะ ถึงโอ้โหแบบ ตกกระกรรมลำบากนะฮะชีวิตตั้งแต่เด็กนะครับยันโตนะฮะของคนญี่ปุ่นนะเรียกว่าใครที่เคยดูนะฮะภาค original ภาคเก่าๆนะฮะโอ้โห แบบสุดยอดฮะกว่าจะโตมาฮะแล้วก็กว่าจะผ่านทุกๆเรื่องมาได้เรียกว่ากดดันหนักนะฮะก็อารมณ์ชีวิตแบบที่ เจอแรงกดดัน ในวัยเดียวกัน แต่หนักกว่าวัยเดียวกันนะครับเสมอ คนอื่นเขาเจอเรื่องง่ายๆตัวเองก็เจอเรื่องยาก คนอื่นเขาเจองานง่ายๆตัวเราเจอแต่งานยากๆคนอื่นเขาได้ของพอวันที่ช่วงโชคดีได้ของดีๆเราอาจจะเจอของที่ต้องยากลำบากก่อนค่อยค่อยได้นะฮะคือมันเจอแรงกดดันทางกายทางใจคือสี่ราศีเนี้ยไม่ธรรมดาเลยนะครับแต่ต้องบอกว่าส่วนใหญ่ส่วนรวมนะฮะ แทบทุกราศีมันมีคนแบบแกร่งๆเสมอนะฮะทุกราศีแหละ เพียงแต่ว่าถ้าคัด top จริงๆก็สี่ราศีนะฮะโดยจำนวนคนมากหน่อย ที่อยู่ในสี่ราศีเนี้ย ก็จะอยู่ในเกมการ เจอแรงกดดันต่างๆหรือว่าชีวิตมักจะผ่าน อะไรที่หนักกว่าชาวบ้านเขามาเสมอนะครับแล้วก็ผ่านมาได้แล้วก็รับมือได้นะฮะก็ดูว่าใครบ้างนะครับโอเคนะฮะ แล้วก็บางทีก็เป็นเรื่องของการงานเรื่องการเงินนะฮะหรือแม้แต่ความกดดันของชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวเรื่องความรักนะฮะก็เกี่ยวด้วยนะครับ วันก่อนดูข่าวนะฮะเรื่องของ สามีที่ ทำร้ายแฟนนะฮะแล้วก็ เอาไป ทำร้ายไปอำพรางนะฮะ ที่ปราจีนนะอืมก็เผานะครับ ดูคลิปดูน่ากลัวนะบางทีเรามาอ่านเรื่องราวนะครับเออคนเรามันก็ ทำกันได้เนาะแล้วก็ อาจจะ มีแบบเนี้ยนะครับเรื่อยๆนะครับที่เราเห็นเป็นระยะระยะนะครับบางทีเหมือนก็เรียกว่ารู้หน้ามาดูใจนะฮะบางทีการทำร้ายกันในครอบครัวมันก็มีเห็นนะครับบางทีเห็นหน้าตาใสๆดูสบายๆดูเหมือนไม่มีอะไรนะฮะโอ้แต่พออารมณ์ร้อนอารมณ์แรงอารมณ์ร้ายคนในบ้านก็จะรู้นะครับแต่คนภายนอกก็จะรู้แหมยิ้มแย้มหน้าตาหน้าตาอย่างนี้ไม่น่ามีอะไรเนี่ยฮะบางทีลับหลังบางทีก็น่ากลัวนะครับจริงๆความอดทนของครอบครัวเนี่ยมันต้องมี มีมันต้องมี limit นะเออถ้าว่าไปนะฮะ เราจะดูนะฮะสังคมคนรอบข้างอย่างสมัยก่อนแล้วผมดูดวงนะครับจะเจอแบบ ผู้หญิงนะฮะมาแล้วก็ถูกแฟนทำร้ายนะครับทำร้ายมีหลายระดับนะฮะทำร้ายแบบตบตีก็มีนะฮะ กระทืบก็มีนะฮะ บางทีก็เรียกว่าใช้ อุปกรณ์นะครับเข้าของฟาดนะฮะเอาเข็มขัดรัดคอนะฮะแล้วก็เอาหัวโขกกับชักโครกนะฮะอะไรครับจับกดน้ำนะครับคือแบบมีรูปแบบรูปแบบนะฮะก็จะมาเล่า เรื่องราวสตอรี่ต่างๆให้ฟังนะฮะแล้วมันก็เป็นคำถามที่จะต้องถามต่อไปเวลาที่เจอแบบนี้นะฮะว่า ทนเพราะอะไรนะฮะทำไมต้องทนต่อแต่ละคนก็มีสตอรี่หรือคำตอบที่แตกต่างกันนะฮะเราก็เข้าใจเพราะว่า แต่ละคนไปเจอสภาพมันก็มีความคิดที่แตกต่างกันนะหลักๆมันก็จะเป็นทนเพราะรักนะทนเพราะหน้าตาหรือหรือว่าภาพรัก ทนเพราะ ว่าคิดว่าเขาจะเปลี่ยนได้หรือจะเปลี่ยนเขาได้นะฮะ แล้วก็อะไรต่างๆนานานะทนเพราะลูกทนเพราะอะไรก็ตามนะฮะ แต่ถ้าทนเพราะจะเปลี่ยนเขาได้เนี่ย ให้เชื่อนะฮะร้อยละเก้าสิบเก้านะฮะยากมากเลยจริงๆนะฮะผมเจอมาเยอะแล้วประเภทแบบ เชื่อว่าจะเปลี่ยนนิสัยดิบของเขาได้นะฮะ โอ้โหยากมากโหเดี๋ยวเผื่อจะมีลูกแล้วลูกจะเป็นกาวนะครับกาวใจเพื่อนๆเชื่อไหม ถือว่ายากมากนะท่านกรณีแบบนี้นะฮะมันอาจจะมีแหละนะครับแต่น้อยกว่า ที่จะเปลี่ยนแปลงเขาได้นะครับ เพื่อนๆเชื่อไหมว่าการที่จะชื่อให้เขารักเราหรือว่าให้เขาหลงเราให้เขาอยู่กับเรานะฮะมันต้องมีบุตร มันเป็นความคิดนะครับที่มีแบบนี้นะครับในสังคมเราเยอะเหมือนกันนะฮะแต่พอมีจริงๆนี่เขาหายไปเลยนะฮะไปในตอนไหนเลยนะครับไปใหญ่เลยกลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะครับเพราะฉะนั้นพยายามอยู่อยู่ได้ด้วยตัวเองนะครับ ไม่ต้องไปพึ่งพาและไม่ต้องไปเปลี่ยนชีวิตใครนะฮะเปลี่ยนชีวิตตัวเองฮะเรามีความสุขอยู่ที่ไหน เราไปอยู่ที่นั่นนะฮะ ยืนอยู่ที่ไหนนอนอยู่ที่ไหนที่มีความสุขที่สุด หาวิธีแล้วก็ผลักดันตัวเองไปอยู่ที่นั่นนะครับไม่ต้องทนเพื่อใครอะไรสักอย่างนะฮะถ้ามันทำได้นะโอเคนะครับไปแล้วฮะขอบคุณนะครับ Super Thanks ทุกๆวันนะฮะขอบคุณเพื่อนแล้วก็ ขอบคุณที่ได้เจอกันนะครับทุกวันนะฮะ โอเคครับดูดวงสิบสองราศีครับ ชาวราศีกรกฎสิงห์กันนะฮะเริ่มที่กรกฎนะครับวันนี้คนกรกฎมีเป็นวันที่หนึ่งนะครับมีเรื่องของงานเข้านะฮะงานพิเศษงานด่วนงานปุบปับฉับพลันแล้วก็งานที่แบบถูกสั่งนะครับ นอกเหนือจากงานหลักนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เตรียมความพร้อมนิดหนึ่งเรื่องของการงานเนื่องจากว่า ดาวการงานคือดาวอังคารนะฮะโคจรเป็นมหาอุดนะครับมันหมายถึงความมากเลยนะฮะมหาคือความมากนะครับฉะนั้นมันกลายเป็นว่า งานหลักก็ต้องทำงานด่วนงานพิเศษก็มาหรือว่าจะมีเรื่องของงานแทรกนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะ ดาวการงานยังโคจรสวยงามดีอยู่นะครับแปลว่า เข้ามาเถอะเดี๋ยวเคลียร์ทั้งหมดเองแหละนะครับแล้วก็จัดการได้ ทั้งหมดเองนะครับแถมดาวอังคารงานนะครับโคจรอยู่คู่กับดาวพระศุกร์ ดาวคู่มิตรนะครับ ถึงเราจัดการเองไม่ได้ก็จะมีคนมาช่วยหรือว่าวานไหว้วานใครให้ช่วยแก้ปัญหาให้ช่วยจัดการอีกแรงหนึ่งได้นะฮะนั่นก็แปลว่าถ้ามาปัญหามาปัญญามีไม่ต้องกลัว แถมดาวพฤหัสยังโคจรเด่นช่วยเหลือเรื่องการงานแปลว่าให้คุณสบายใจเรื่องงานนะครับ ในมุมต่างๆนานาได้บางทีเราอาจจะยัง ปวดหัวกับปัญหาบางอย่างอยู่แต่ว่า มันก็แค่วันนี้หรือชั่วโมงนี้นะฮะแต่ไอ้เวลาต่อมาเดี๋ยวคุณหาวิธีแก้ แล้วก็ แก้ได้นะครับเวลาในเวลาต่อมาเพราะฉะนั้นก็ใช้เวลานิดนึงเดี๋ยวแก้แล้วเคลียร์ได้นะครับ งานให้สบายใจได้นะแต่ว่า ถ้ามองว่าปัญหานะครับ วันนี้มีอะไรได้บ้างเราจะได้เตรียมความพร้อมครับ หลุดหลงลืมครับช่วงนี้มันจะ หลงหลงลืมลืมนะฮะหลุดนู่นนิดนิดหน่อย หรือใครส่งงานมาให้เรานะครับหรือทำงานอะไรก็ตามบางทีมันมีเครื่องไม้เครื่องมือส่วนตัวหรือที่ต้องใช้ในการทำงานมันเสีย มันหายมันพัง หรือมีไม่ครบนะครับฉะนั้นเตรียมอุปกรณ์ที่ต้องใช้ ในการทำงานให้ดีแล้วก็เช็คตรวจสภาพดีๆนะครับ ประการต่อมาอีกอย่างนะฮะ ช่วงนี้มันมีคนผิดนัดนะครับผิดนัดผิดสัญญาผิดคำพูดแล้วก็พูดอะไรไว้ก็ไม่ทำตามที่พูด ฉะนั้นมันก็จะมีเหตุให้ทำอะไรมันจะล่าช้าหน่อยหรือว่าต้องมาแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเล็กน้อยนะครับแต่เดี๋ยวก็เคลียร์ก็จบแหละ ต่อมาเรื่องของการเงินนะฮะ ช่วงนี้ดาวการเงินมีความคืบหน้าไปในทิศทางที่ดีขึ้น ถ้าคุณมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจนะครับ ไม่สบายใจทุกวิตก เออยังพอมีตัวช่วยนะครับ ถึงดาวการเงินโคจรอยู่ตำแหน่งมรณะนะฮะมรณะ เงินมรณะฟังแล้วมันก็กลิ่นไม่ค่อยดีถูกไหมฮะ มันก็กลายเป็นว่าช่วงนี้มันรายจ่าย ต่อเนื่องเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะถ้าสมมติว่าเราตั้งใจจะเก็บเงินนะฮะ คืออาจจะเก็บได้ส่วนหนึ่งแหละ พอถึงจุดหนึ่งนะครับ อยู่ๆมันก็มีเหตุให้อันตรธานนะฮะต้องซื้อของเป็นชุดใหญ่หรือจะใช้เงินจำนวนมาก มันก็บั่นทอนไอ้เงินที่ค่อยๆสะสมมา ออกไปเป็นส่วนๆตลอดเวลาเหมือนกันนะฮะเหมือนกับเรากำลังจะ ต่อนะครับตัวต่อให้มันขึ้นสูงที่สุดนะฮะ แต่พอไปถึงครึ่งปุ๊บนะฮะจำเป็นต้องใช้ส่วนหนึ่งก็ถูกยกออกไปยกออกไปนะครับมันจะเจอแบบนี้บ่อยมันไม่ถึงสุดสักทีนะฮะดังนั้นก็ไม่เป็นไรฮะเล่าให้ฟังว่าเงินมันจะวนนะครับแบบนี้บ่อยหน่อย แต่ยังดีที่มันมีให้เงินให้ใช้ให้ชำระหนี้สินแล้วก็ให้ซื้อของให้กับคนที่คุณ รักนะครับก็ยังได้อยู่นะครับมันเป็น ช่วงที่ หาเงินวนไปวนมาก่อนนะฮะก็ต้องเรียนตามตรงเพราะว่าไม่อยากแบบอวยว่าเงินรวยแล้วนะฮะแล้วก็ทุกอย่าง perfect แล้วนะครับเอาตามความเป็นจริงก่อนนะฮะเราจะได้เตรียมความพร้อมแล้วก็หาเวลาที่จะหาวิธีจะหาเงินทางอื่นๆได้นะครับความรักเด่นนะครับทั้งโสดและไม่โสดความรักดี พอจะพึ่งพาอาศัยช่วยเหลือเกื้อกูลแก้ปัญหาให้แก่กันและกันได้พอจะ คุยหรือว่าให้ช่วยบางอย่างก็สำเร็จนะครับ ดูนิดนึงฮะ ช่วงนี้นะครับ มุมดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของ นอกจากความรักนะฮะผมมองในมุมของ คนที่โสดช่วงนี้ดวงเด่นนะฮะคุยกับใครคนจะรู้สึกดีและชอบนะครับเพราะฉะนั้นถ้ารู้สึกดีให้จีบนะฮะ ความรักเรื่องอื่น พอพึ่งพาใส่ได้วันนี้อาจจะมีการเลื่อนนัดผิดนัดหรือว่าไม่ตรงเวลานิดนึงนะครับ ต่อมาเรื่องของสุขภาพร่างกายครับท้องผูกท้องเสียระวังกรดไหลย้อนผมโผล่เรื่องอาหารการกินทำให้ป่วยนะครับ ถ้าอยู่ในวัยสวครับปวดหัวแล้วก็โรคประจำตัวนะครับ ระวังไมเกรนด้วยนะครับ ต่อมาฮะชาวราศีสิงห์นะฮะ กิจกรรมต่างๆของราศีสิงห์วันนี้มีความคืบหน้า ไปในทิศทางที่ดีขึ้น ถ้าคุณมีเรื่องร้อนใจไม่สบายใจทุกวิตกนะครับหรือว่า มีอะไรที่แบบเครียดกังวลนะฮะ เดี๋ยวจะมีตัวช่วยมีทางแก้ทางออกนะครับ จังหวะดาวมันดีใน เรื่องของการจัดการเรื่องสำคัญ ใครที่มีเรื่องทุกข์กังวลหรือว่ามีอะไรที่อึดอัดใจไม่สบายใจ หรือว่ามีความเครียดสิ่งใดนะครับมันจะมีตัวช่วยแล้วก็มีวิธีแก้ปัญหาต่างๆไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะฮะฉะนั้นราศีสิงห์ให้ มั่นใจตัวเองได้อย่างนะว่าช่วงนี้ ดาวประจำตัวยังเข้มแข็งแข็งแรงนะครับในมุมของมีตัวช่วยนะครับแสดงว่าทำอะไรก็ตามอาจจะมีอุปสรรคบ้างแต่มีตัวช่วยเข้ามาทันเวลา มันก็ยังพอจะค่อยๆแก้ไปทีเรื่องได้นะครับ ช่วงนี้ภารกิจเยอะนะบางทีแบบ งานหลักก็ต้องทำงานอื่นๆก็มานะฮะแล้วก็อาจจะมีงานส่วนตัวนะครับที่ต้องรับผิดชอบด้วยนะครับฉะนั้นช่วงนี้จะใช้สมองแยกสมองออกมาหลายส่วนเพราะว่าต้องดูแลหลากหลายอย่างมากนะครับแต่ว่าทำงานได้ดีครับ ใดๆก็ตามผลงานถือว่าน่าพอใจนะฮะนี่ก็คือโอเคนะนะปัญหามาปัญญามี แก้ปัญหาได้นะครับ ต่อมาเรื่องของการเงินนะครับระยะนี้ มุมดาวการเงินระวังนิดนึง ช่วงนี้มีโอกาสที่ จะมีรายจ่ายแบบปุบปับฉับพลันนะฮะ รายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัวรายจ่ายที่มาจำเป็นต้องใช้ส่วนตัวนะฮะ หรือของบางอย่างมันเสียมันหายมันพังนะครับฉะนั้นช่วงนี้รายจ่ายจุกจิกนะครับเข้ามาเยอะหน่อยนะฮะแต่ก็ยังดีที่ ยังพอหมุนนะฮะแล้วก็แก้ปัญหาเรื่องต่างๆนานาเกี่ยวข้องกับรายจ่าย แล้วก็ยังพอจะแก้ปัญหาปุบปับฉับพลันได้ถ้ามันมีรายจ่ายแบบฉุกเฉินนะฮะ พอไหวนะครับ ก็มองว่า ราศีสิงห์ยังรอดปลอดภัยนะฮะเพียงแต่ว่าอาจจะใช้เงินแบบตึงๆหน่อยบางทีของที่เราแบบอยากได้มากๆอาจจะต้องคิดหลายตลบหน่อยแล้วค่อยซื้ออะไรนะฮะแต่ว่า ไม่ถึงกับแย่แล้วก็ไม่รอดแล้วไม่ขนาดนั้นนะครับยังมีไหวพริบแล้วก็มีคนช่วยเหลืออยู่นะฮะต่อมาเรื่องของสุขภาพร่างกายนะฮะระยะนี้ท้องผูกท้องเสียนะครับระวังอาหารเป็นพิษหรือว่าป่วยเพราะอาหารนะครับ ช่วงนี้คนป่วยเพราะอาหารมากเลยครับแปลกดีหลายๆราศีเลยนะฮะเราก็ต้องระวังแล้วก็บอกคนในครอบครัวด้วยนะฮะแล้วก็อย่างคือเรื่องของ ไมเกรนนะครับหรือปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้นะครับท่านยินไวสวครับจุกเสียดแน่นท้อง ลมกดแก๊สในกระเพาะเยอะนะครับ ฉะนั้น safe safe ร่างกายนิดหนึ่ง แล้วก็ใครที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงครับอันนี้ช่วงนี้ต้องระวังเขาป่วยไม่สบายนะฮะอย่างแรกเลยอย่างที่สองคือ ยังพอพึ่งพาอาศัยบางเรื่องได้นะครับ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยง บางทีพึ่งพาอาศัยทางใจนะฮะอยู่ใกล้ชิดแล้วเรามีพลังนะครับ หรือใช้เววานให้ทำอะไรบางอย่าง ให้เราแบบโอเคแทนเราได้นะครับบางเรื่องก็ได้แปลว่าอย่างน้อย ยังพอมี ความหวังอะไรใหม่ๆนะฮะที่เกี่ยวข้องกับลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงที่เราพึงพอใจเขาก็ทำให้เรามีความสุขได้นะครับต่อมาเรื่องของ แต่ว่าความรักนะฮะผมเตือนนิดนึงระวังแฟนป่วยไข้ไม่สบายส่วน สุขภาพร่างกายนะครับปวดหัวครับร้อนใน ไมเกรนนะฮะท่านดีนไวสวครับห่วงเรื่องของเป็นไข้เหมือนกันครับแล้วก็เป็นหวัดนะฮะระวังโควิดนะครับหรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของไข้หวัดก็หวัดใหญ่นะฮะระบบทางเดินหายใจมีเสมหะพวกนี้ต้อง safe safe ร่างกายนะครับโอเคเนาะต่อมาครับชาวราศี กันย์นะฮะ จังหวะดาวครับวันนี้ก็เป็นวันที่ ดาวพระจันทร์โคจรทับนะครับเมื่อพระจันทร์ทับเนี่ยมันมี โชคลาภนะครับเพราะว่าพระจันทร์คือโชคลาภคำว่าโชคลาภอย่าเพิ่งมองแต่เป็น เงินอย่างอย่างเดียวนะครับบางทีโชคจากคนช่วยเหลือโชคจากการเจรจาติดต่อต่อรองแล้วสำเร็จได้ง่าย โชคจากการทำอะไรแล้วมันสำเร็จราบรื่นแบบผิดปกติหรือว่าพิเศษ โชคจากการที่ทำอะไรแล้วมีความสุขจังเลยวันนี้นะครับหรือแก้ปัญหาต่างๆนานาที่มันเกิดขึ้นและแก้ได้นะฮะหรือบางทีจะมีข่าวดีๆที่ คนที่เรารักคนที่เราผูกใจนะฮะหรือพอใจหรือว่าคนที่เราชอบนะฮะเขาอาจจะให้ เรื่องของความสุขนะฮะหรือว่ามีอะไรมอบให้เล็กๆน้อยๆนะครับนี่ฮะก็เป็นเรื่องของโอเคนะถ้ามองในมุมของความรักนะครับความผูกพันก็ถือว่าน่าพอใจนะครับทีนี้มาดูนิดนึงคนราศีกันนะครับ ช่วงเนี้ย มุมดาวที่เกี่ยวข้องกับการงานมันจะยุ่งมันเยอะนะครับผมก็เตือนนิดนึงว่าพยายามรีบเร่งเคลียร์งานให้จบให้ไว และละเอียดรอบคอบเป็นพิเศษนะครับ ช่วงนี้จะมีเหตุปัจจัยนะฮะให้ แก้ปัญหานะครับของตัวเองและของคนอื่นด้วยนะฮะแล้วก็มีงานด่วนๆวิ่งเข้ามา แปลว่าคุณต้องโฟกัสเรื่องงานเป็นพิเศษนะครับ เงินหมุนได้แก้ปัญหาการเงินดีจัดการเรื่องต่างๆนานาที่เกี่ยวข้องการเงินสำเร็จ มีดวงเกี่ยวกับคนช่วยเหลือหรืออย่างน้อยได้ซื้อของที่ถูกใจมันก็ happy นะฮะหรือว่าถ้ามี หนี้สินนะครับหรือว่ามีรายจ่ายที่จำเป็นต้องใช้และจำเป็นต้องจ่าย ก็จะหมุนเงิน แก้ปัญหาการเงินได้ทันเวลาเสมอนะครับโอเคนะแล้วก็ประการต่อมานะฮะ พื้นดวงมันมีโอกาสนะครับช่วงนี้ถ้าใครที่แบบเดือดร้อนไม่สบายใจนะครับทุกข์วิตกกังวลใจ มันมีตัวช่วยนะครับแก้ปัญหาได้ทันเวลานี่คือจุดเด่นนะฮะคืองานเนี่ยไม่เป็นปัญหาเลย ผู้ใหญ่ช่วงนี้ใช้ไว้วานเราด้วยแต่ว่าผลงานถือว่าพอใจ และยังพอมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือดูแลให้แก้ปัญหาหรือปกปักรักษาบางเรื่องได้นะครับ แล้วก็ แต่เตือนนิดนึงเรื่องของการเงินครับ ซื้อของอะไรก็ตามระวังให้ของที่มีตำหนิ หรือซื้อแล้วต้องเอาไปเปลี่ยนอะไรเงี้ยครับแปลว่าต้องตรวจเช็คดีๆ ถ้าเราต้องไปซื้อของที่ หน้างานหรือหน้าร้านนะฮะมันก็ตรวจสอบได้แต่ถ้าซื้อออนไลน์ก็ ยากนิดนึงก็อาจจะต้องหาร้านที่ พอจะไว้ใจได้นะฮะเนี่ยเพราะนั้นถ้าเป็นไปได้ก็ระวังเรื่องการหมุนเงินใช้เงินแล้วกันนะครับ ต่อมาเรื่องของ เรียกว่ามีอย่างนึงครับที่ต้องเตือนเรื่องความรักนะฮะ คือคนที่โสดช่วงนี้ระวังคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามานะครับ ดวงมันเหมือนแม่เหล็กนะครับ มีแรงดึงดูดเรื่องของคู่ครองนะหรือว่าแฟนหรือคนที่มีแฟนอยู่แล้วอะไรก็ตามนะฮะมันมีแรงดึงดูดความรักความใคร่ เข้ามาหาเราช่วงนี้มาเหลือเกิน ก็ ระวังดีๆแล้วกันนะฮะแต่บางคนที่ไม่มาเลยก็เงียบกริบสนิทเป็นปีๆก็มีนะฮะคือไม่มีคู่มาตั้งเป็นปีหรือมาหลายปีก็มีนะฮะแล้วแต่เหมือนกันเพราะมันมีหลากหลายอย่างในราศีเดียวกันนี่แหละ แต่ถ้าส่วนใหญ่ให้ระวังคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามานะฮะ ต่อมาเรื่องของคนที่มีแฟนนิดนึงครับช่วงนี้ระวังแฟนป่วยไข้ไม่สบายดูแลเขาดีๆนะ แล้วก็ ใครที่มีคนชอบมีคนผูกพันนะครับ ช่วงนี้ก็ บอกได้ว่าเขาอาจจะช่วยเหลือบางเรื่องให้กับเราได้นะฮะหรือว่าพอจะพึ่งพาอาศัยบางเรื่องได้นะครับ สุขภาพร่างกายนะฮะวันนี้ระวังความดันไมเกรนแล้วก็ปวดหัวห้าเยนเวสวนะครับเป็นไข้ปวดเนื้อมือนึงเนื้อมือเนื้อไม่ตัวนะฮะแล้วก็จุกเสียดแน่นท้องลมกดแก๊สในอาหารในกระเพาะเยอะนะครับฉะนั้นระวังเรื่องของป่วยเพราะอาหารนะครับโอเคนะฮะดูบทสรุปบ้างนะครับคนราศีเริ่มที่ ราศีกรกฎนะฮะเสน่ห์กรกฎครับวันนี้เสื้อผ้าเน้นลายลายครับลายลายเข้าไว้ ลายทางลายขวางลายพรางลายการ์ตูนลายโลโก้ ได้หมดนะครับกิจกรรมต่างๆวันนี้ก็เป็นวันที่ดีในเรื่องของการเดินทาง ดีในเรื่องของการ ไปไหนมาไหนนะครับเพราะว่าดาวประจำตัวของเราคือดาวพระจันทร์โคจรตำแหน่งสหชะคือการเดินทางการเข้าสังคม การทำงานเชิงรุกการประชุมการพบปะผู้คนมากหน้าหลายตาการตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญ หรือแม้แต่จะไปขอให้ใครช่วยเหลือครับยังได้ครับจะขอให้ใครช่วยไม่ว่าจะเป็นคนรู้จักญาติพี่น้องหรือว่าผัวหน้าผู้บัญชาได้หมดนะครับมีเกณฑ์ที่จะพอพอจะมีคนพึ่งพาใส่ได้นะฮะ วันนี้อีกอย่างคนราศีกรกฎนะครับ มันมีดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวเสาร์นะฮะโคจรตำแหน่งมรณะ ฉะนั้นระวังคนเลื่อนนัดนะครับ หรือเอกสารส่งแล้วผิดพลาดนะฮะหรือใครที่ เราต้องตรวจทานเรื่องของงานเรื่องเอกสารคุณต้องตรวจละเอียดนะครับ มันมีเรื่องของการหมกเม็ดนะครับหรือว่ามีอะไรซ่อนเร้นนะในเอกสารในหนังสือในคำสั่ง ในคำพูดอะไรก็ตามนะครับช่วงนี้อยู่นะฮะมันมีวันละซ่อนเร้น ในงานที่เราต้องทำในความรับผิดชอบที่เราต้องดูแลนะครับอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนนะฮะบางทีเป็นอะไรที่มันหลงหูหลงตาแล้วทำให้เราเดือดร้อนในภายภาคหน้าได้ แปลว่าต้องละเอียดรอบคอบที่สุดนะฮะ แล้วก็ประการต่อมานะครับ นิดนึงดวงความรักช่วงนี้ ก็เรียกว่าคนกรกฎนะครับดาวอังคารดาวศุกร์โคจรเล็ง มีโอกาสที่จะมีคนใหม่ๆเข้ามานะหรือว่าถ้าคบหาใครอยู่แล้วก็จะสนิทกันมากกว่าเดิมนะครับต่อมาคนราศีสิงห์นะฮะ เรื่องของเสน่ห์ราศีสิงห์เสื้อผ้าเรียบง่ายครับ แต่งหน้าดูเรียกว่าแต่งแบบสดใสนะฮะหน้าตาอบอุ่นให้ดูสบายตา ดวงตาให้มีพลังไว้หรือเขียนตาให้ดูโดดเด่นนะครับ กิจกรรมต่างๆของวันนี้ก็เป็นวันที่ดีในเรื่องของการจัดการเรื่องสำคัญ การแก้ปัญหาการจัดการเรื่องสำคัญสำคัญเรื่องต่างๆนานาสำเร็จนะครับ มันมีดาวที่ส่งให้ ช่วงนี้ ภาระเพิ่มขึ้นนะฮะอาจจะมีคำสั่งหรืองานเพิ่มหรือเรื่องส่วนตัวที่งอกเข้ามานะฮะฉะนั้นก็เตรียมความพร้อมนิดหนึ่งว่างานจะดูยุ่งๆเยอะๆหน่อย แต่ข้อดีก็มันจะเคลียร์แล้วก็แก้ปัญหาหลายๆอย่างได้โดยเฉพาะมีข่าวดีเรื่องเงินทอง ดาวประจำตัวช่วงนี้โคจรเป็นประฉะนั้น ช่วงนี้ถ้าทะเลาะเบาะแว้งหรือมีปัญหาอะไรกับแฟนระวังเราเสียเปรียบหรือเราจะเจ็บกับใครนะฮะ แล้วก็ช่วงนี้สำคัญคือป่วยไข้ไม่สบายนะครับดูแลร่างกายนะครับเป็นไข้ ตัวร้อน ท้องผูกนะครับอะไรเงี้ยคือร่างกายไม่ค่อยสมบูรณ์นักนะครับ save save ร่างกายหน่อยนะฮะต่อมาครับสุดท้ายราศีกันย์นะครับเสน่ห์การเสื้อผ้าวันนี้เน้นสีเรียบง่ายใบหน้าแต่งแบบดูสบายๆตานะครับกิจกรรมต่างๆวันนี้ความคืบหน้างานดีขึ้นใครที่มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจไม่สบายใจมีตัวช่วย ดาวพระจันทร์โคจรทับพระจันทร์คือโชคลาภมีโอกาสได้โชคลาภจากการคุยเจรจาติดต่อต่อรองหรือว่า ช่วยเหลือใครนะครับมันก็จะมีผลดีๆหลายๆอย่างตามมานะฮะกิจกรรมต่างๆของคนราศีกันย์นะครับระยะเนี้ย มันมีคนเดือดร้อนขอให้เราช่วยเหลือนะฮะถ้าเราช่วยก็ช่วยได้ช่วยไปนะฮะแล้วก็ดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวเสาร์โคจรเป็นอริ ช่วงนี้การนัดหมายก็จะมีการคลาดเคลื่อน สิ่งใดที่ชัวร์อยู่ๆก็ไม่ชัวร์ มีคนรับปากแล้วไม่ทำตามที่พูดเพราะฉะนั้นคุณต้องหาวิธีเรื่องราวที่แบบ พูดอย่างทำอีกอย่างนะฮะในหลายๆเรื่อง ก็หาวิธีป้องกันเรื่องนี้ด้วย แล้วก็รีบเคลียร์งานให้จบเร็วไวนะครับเพราะว่าเดี๋ยว สัปดาห์ถัดไปมันจะมีงานงอกเข้ามานะครับเราก็จะได้ไม่ต้องมาดินพอกหางหมูนะโอเคนะครับนี่คือเรื่องราวของคน ราศีกันนะครับก็จบครับขอบคุณที่ตามนะครับที่ฟังกลางคืนก็ขอให้นอนหลับสบายหลับมีความสุข แล้วก็ฝันดีครับจะได้ฟังวันรุ่งขึ้นคิดอ่านประการใดสำเร็จครับมีอะไรที่จำเป็นหรือสำคัญ ขอให้สำเร็จลุล่วงได้ด้วยดีครับโอเคนะฮะเป็นกำลังใจเสมอครับลุยสู้กันต่อในวันนี้นะครับสวัสดีครับ